ก็เดี๋ยวเราจะจุดประทัดนะครับที่ คุณยายเปียกนะครับ ฝากมาเพราะว่างวดก่อนแกถูก3ตัวตรงทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็เลยจะจุดประทัด แล้วก็งวดนี้การจุดประทัดก็คือการสร้างชื่อเสียงนะครับ ให้ชื่อเสียงกลับมาดังคือจังเสียงประทัดนี่เด้อวันนี้เราจะจุดทั้งหมด 1,000 นัดนะครับ 1,000 นัด อาจารย์พูดไปเนี่ยอาจารย์รู้สึกหิวน้ำหวานนะครับ ทุกคนตอนนี้คือเพลียมาก นะเพลียมากๆเลยนะครับอ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ที่ตำหนักปู่เรามีการจุด ประทัดเสริมดวงนะครับ ขอพรจากปู่เวสสุวรรณนะครับ แล้วก็องค์ปู่องค์ดำนะครับ ผู้ดลบันดาลนิมิตแห่งความมั่งคั่ง ใครที่ตกงาน งานติดเงินไม่มานะครับ ลองตั้งจิตดูคลิปนี้ให้จบดูนะครับเนาะ อ่ะก่อนที่เราจะจุดประทัด เราจะขอบูชาองค์ปู่ทั้งสอง เพื่ออัญเชิญดวงจิตแห่งโชคลาภขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้สัมผัสถึงพลังแห่งองค์ปู่ สาธุสาธุนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวพร้อมเด้
พร้อม
พร้อม
เตรียมพร้อมยก
หาที่กำบังก่อนนะครับเนาะ
เบาทักหลบแล้วครับ
อาจารย์วิ่งไวๆนะคะวาซาน
ไปแล้วพี่น้อง
มาแล้วของแท้แล้วค่ะทีนี้
แถวบนแถวล่างเนี่ยคือตรงกันกับธูป
อืม เห็นไหม
แล้วก็ที่ผมบอกพี่ก๊อกว่าเหลือแค่2ตัวใช่ไหมตรงกันเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยว อ่ะเบิ้งพร้อมกันพี่น้อง
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ไหนไหน